ดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้ จะไม่พามาทำครีมนะคะ เอฟ ซี ขอมาบอกว่า ให้พา ให้พาทำน้ำมันเปลือกส้มหน่อย ให้พาทำน้ำมันแครอทให้พาทำน้ำมันเปลือกมะนาวอ่า แล้ววันนี้ก็เลยจะพามาทำน้ำมันเปลือกส้มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำน้ำมันแครอทนะคะโอเคค่ะ เรามาดูว่าส่วนผสมเรามีอะไรกันบ้างนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ จะบอกว่าในส่วนของเปลือกส้ม เพื่อนๆจะเลือกเอาเปลือกส้มตัวไหนก็ได้นะคะ เปลือกส้มตัวนี้ ส้มตัวนี้คือส้มตัวที่เราแกะกิน ที่เรากินข้างในนะคะ เพื่อนๆที่เราแกะกินปอกกินนะคะ เพื่อนๆแต่ส้มตัวนี้จะเป็นส้มตัวที่เขาเอามาคั้นเอาน้ำมันค่ะ ในส้มตัวนี้นะคะ จะใช้ส้มตัวนี้เพราะอะไร เพราะว่าส้มที่เขาใช้คั้นเอาน้ำเขาจะเปลือกหนา ส่วนส้มที่เราปอกกินเขาจะเปลือกบาง แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้ได้ทั้งสองตัวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าหาส้มตัวไหนได้ก็ใช้ไปเลยนะคะ ถ้าส้มตัวนี้เราก็เอามีดฝานเอาบางๆ แล้วลักษณะเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปฝานเอาบางๆ เอาไปตากแห้ง นี่คือเอาไปตากแห้งมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตากแห้งไว้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่สำหรับเปลือกส้มตัวนี้นะคะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เวลาที่เราเอาไปตากแดดแล้ว แต่เขาก็จะแห้งเหมือนกันค่ะ นี่ นี่กรอบเหมือนกันค่ะสำหรับเมืองไทยเราแดด แดดแรงแดดจัดตากวันเดียวก็น่าจะแห้งขนาดขนาดแดดที่นี่ไม่ค่อยแรงยังตากวันเดียวแห้งค่ะ นี่นะคะ ถ้าส้มแบบนี้เปลือกเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าส้มที่เราปอกเอานี่ค่ะ เขาเราก็จะฝานเอาบางๆ ใช้มีดสองคมฝานเอาบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดให้แห้งค่ะ ถามว่าทำเปลือก แบบเปลือกส้มสดได้ไหม ได้ค่ะ มีเป็นบางสูตรเขาก็ใช้เปลือกส้มสดก็มีค่ะ แต่ว่าไปดูสูตรของต่างประเทศมา เขาจะใช้ สูตรแห้งแบบนี้เลยค่ะ ใช้เปลือกเปลือกที่เอาไปตากแดดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของส้มเขาก็จะมีวิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส วิตามินเขาเยอะแยะเลยนะคะ ในเปลือกส้ม แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเปลือกส้มไปปั่นนะคะ นี่นะ ใส่กระบอกไปปั่นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้จะพาทำทั้งสองสูตร ทั้งสูตรสกัดร้อนและก็สกัดเย็นนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำสกัดเย็นด้วยค่ะ แต่จะพาทำสูตรสกัดร้อนนะคะ ให้เราเอาใส่ขวดโหลแบบนี้ไปปั่นนะคะ นี่จะเอารวมกันแบบนี้เลยค่ะ นี่ เอาแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เราเอาไปปั่นแล้วปั่นเสร็จเรามาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ เราไปปั่นออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราปั่นออกมาแล้ว แล้วแต่ว่า เครื่องปั่นของแต่ละคนเนาะ ความแรงมันไม่เท่ากันเนาะ เออ ถามว่าละเอียดไหม ก็ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะช้าอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ จะช้าอยู่ที่สามช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ พอไหม เอาให้เต็มไปเลย เอาสี่ช้อนโต๊ะเนาะ นี่ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ทำไปแล้วแต่ว่าใครจะทำมากทำน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราได้เราได้ ผงส้มแล้วเนาะ สี่ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ว่าใครจะทำมากทำน้อยนะคะ ตัวต่อไปคือ น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีใครจะใช้น้ำมันมะกอก หรือว่าจะใช้น้ำมันถั่วอัลมอนด์ หรือว่าจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ใครมีตัวไหนใช้ตัวนั้นไปเลยนะคะ อ่า วันนี้จะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ ถามว่าใช้เยอะไหม เทไปจนท่วม ท่วมผงส้มของเราเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ว่าเราอยากได้เข้มข้นมากเข้มข้นน้อยนะคะ นี่ค่ะ จะเอาประมาณนี้ นี่เลยนะคะ ส่วนตัวจะใช้น้ำมันมะกอกวันนี้ ใครมีน้ำมันอะไรก็ใช้ไปเลยนะคะ น้ำมันถั่วอัลมอนด์ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือว่าน้ำมัน โจบาอะไรประมาณนี้ ใครมีน้ำมันตัวไหนก็ใช้แทนกันได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะพาเอาไปตุ๋นนะคะ เราจะไปตุ๋นในไฟครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็มาตั้งตุ๋นในไฟแบบนี้เลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็มาตุ๋นคนประมาณนี้นะคะ เราจะใช้เวลาตุ๋นอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยเราตุ๋นแบบนี้มันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจะอยากได้เข้มข้นมากเข้มข้นน้อย ในในส่วนเวลาที่เราใส่ออยใส่น้ำมันลงไป ถ้าอยากได้ไม่เข้มข้นมากเราก็ใส่น้ำมันเยอะ ถ้าเราอยากได้เข้มข้นมากเราก็ใส่น้ำมันน้อย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ กะปริมาณเอาค่ะ เนี่ยเราคนไปเรื่อยๆ เราตุ๋นอย่างนี้ ตุ๋นไปสามสิบนาที เดี๋ยวมาดูกันตอนตุ๋นเสร็จนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ที่เราไปเคี่ยวมาครึ่งชั่วโมงนะคะเอาออกมาจากน้ำร้อนแล้ว ตอนนี้เราก็เอาไปพักไม่ให้เขาเย็นก่อนนะคะแล้วเราค่อยมากรองกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนนะคะให้เขาเย็นแล้วเราจะมากรองกันนะคะว่ามันจะออกมาหน้าตาลักษณะแบบไหนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราพักไว้ ครึ่งชั่วโมงให้เขาเย็นนะคะ ก็ยังไม่เย็นมากเท่าไหร่ค่ะยังอุ่นๆเห็นไหมคะ เขาจะแยกชั้นระหว่างเปลือกส้มกับน้ำมันนะคะเขาจะแยกออกเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นให้เรามากรองมาแต่น้ำมันเลยค่ะ เตรียมหาขวดเปล่าแบบนี้นะคะมาใส่ไว้ ข้อแตกต่างระหว่างน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับน้ำมันอัลมอนด์กับน้ำมันมะกอกแตกต่างกันยังไง คือถ้าเราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเวลา เวลาเราไปกรองมาเป็นน้ำมันแล้วหลังจากที่เขาเย็นแล้วก็จะจับกันเป็นก้อนค่ะมันจะแตกต่างกันตรงนี้นะคะแต่ถ้าใช้น้ำมันน้ำมันมะกอกน้ำมันอัลมอนด์เขาจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะในส่วนของน้ำมัน แต่ละตัวนะคะ เตรียมหาขวดแบบนี้ก็ได้ค่ะมาใส่ไว้เวลาใช้ใช้เป็นเซรั่มเลยก็ได้นะคะทาหน้าทาตัวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ตะแกรงนะคะ กรองแบบนี้เลยนะคะเราก็กรองมาเฉพาะชั้นบนของเขานะคะ ไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะคะ เราก็รินเอาชั้นบนอย่างนี้ค่ะ ส่วนของเปลือกส้มข้างล่างเขาก็จะนอนอยู่ข้างล่างอย่างนั้นไม่ทิ้งนะคะ เราเอาไปผสมทำเป็นมาร์กหน้าก็ได้เราเอาไปทำ อ่า ผสมโยเกิร์ตผสมอะไรก็ได้นะคะในส่วนของของฝุ่นเขาตรงนี้นะคะของไอเนี่ยเขานะคะ เราไม่เอาทิ้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ กรองออกมาเสร็จแล้วเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะวันนี้ ได้ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งขวดเนาะนี่ค่ะ ได้มาประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เย็นก็เลยยังไม่อยากปิดฝาเขา วันนี้ทำน้ำมันมะกอกเขาก็เลยจะออกมาสีแบบ ไม่ส้มมากเท่าไหร่ค่ะเขาเข้มข้นมากเพราะว่าน้ำมันมะกอกสีเขาจะออกเขียวๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าใช้น้ำมันถั่วอัลมอนด์เขาจะเหลืองออกมาแบบนี้ค่ะ นี่คือสกัดคาวก่อนใช้น้ำมันถั่วอัลมอนด์นะคะเขาจะใสแบบนี้ค่ะแต่ตัวนี้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะอ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใช้ได้ดีทั้งสองตัวทั้งสองน้ำมันเลยนะคะเราใช้ตัวไหนก็ได้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาไว้เลย แล้วเราก็เก็บไปใช้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเหลือง ให้เราทาเป็นเซรั่มได้เลยนะคะทาเป็นเซรั่มทาเป็น ครีมทาผิวเป็นอะไรผสมกับครีมทาผิวได้เลยนะคะในส่วนของ น้ำมันเปลือกส้มเนาะ เขาจะไม่ได้เหลืองแบบขมิ้นนะคะทาเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นว่าเขาเป็นสีเหลืองอ่ะแค่ว่าเขาจะเป็นเงาเฉยๆนะคะ นี่ค่ะสุดยอดของน้ำมันเปลือกส้มนี้สุดยอดของวิตามินซีเลยค่ะเพื่อนๆนี่นี่เขาจะออกมาสีประมาณนี้ค่ะเราใช้น้ำมันมะกอกเนาะนี่อัลมอนด์ ดูความแตกต่างเขานะคะว่าจะใช้น้ำมันตัวไหนแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะคะนี่ค่ะทำเก็บไปใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพามาทำ น้ำมันจากแครอทนะคะอ่า นี่นะคะ เราปั่นปั่นแล้วก็ใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะเก็บไว้เนี่ยค่ะปั่นแบบนี้นะคะเก็บไว้นะคะนี่ ก็จะเป็นผงแบบนี้อ่าลืมบอกไปวิธีทำ น้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็น น้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็นสกัดออกมาแล้วสีเขาจะเหลืองสวยกว่าน้ำมันเปลือกส้มสกัดร้อนนะคะสกัดเย็นเราทำยังไง เราก็แบ่งใส่ขวดเหมือนเหมือนที่เราไปทำสกัดร้อนค่ะแบ่งใส่ขวดแบบนั้นแล้วก็ใส่น้ำมันเราจะใส่น้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมัน อ่ามะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกเราใส่น้ำมันตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ใส่เข้าไปเหมือนที่เราจะเอาไปตุ๋นตะกี้ให้ท่วม ให้ท่วมกับฝุ่นตัวนี้นะคะเราจะใส่น้ำมันมากใส่น้ำมันน้อยแล้วแต่เราแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้อุณหภูมิห้องปกติอย่างต่ำสองวันถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็เอามากรองเอาแต่น้ำนั่นคือนั่นเราก็ได้น้ำมัน เปลือกส้มสกัดเย็นแล้วนะคะนี่คือวิธีสกัดเย็นนะคะบอกวิธีไปทำนะคะให้ไปทำว่าจะทำเอาตัวไหนนะคะส่วนตัวใช้ทั้งสองตัวเลยค่ะนี่ค่ะปั่นไว้แบบนี้เลยค่ะเอาไว้ใช้ค่ะแบบนี้เอาไปผสมครีมเคยพาผสมครีมไปแล้วคลิปหนึ่งอ่าแล้วก็ทำมาร์กหน้าทำอะไรได้หมดค่ะในส่วนของผงเขานะคะเราปั่นไว้แบบนี้เก็บไว้ใช้ค่ะเพื่อนๆเอาไปตากแดดให้เขาแห้งแห้งแล้วก็เอามาปั่นไว้แบบนี้นะคะอ่า นี่เนาะ นี่สีเขาจะแตกต่างกันเนาะ นี่คือน้ำมันอัลมอนด์นี่คือน้ำมันมะกอกอ่า แต่ตัวนี้เป็นสกัดเย็นตัวนี้เป็นสกัดร้อน สีสกัดร้อนเขาจะเข้มข้นกว่าสกัดเย็นนะคะ อ่าเนี่ยตัวนี้สกัดเย็นค่ะเขาจะไม่สีเขาจะไม่เข้มเหมือนตัวสกัดร้อนนะคะอ่าอย่างที่บอกสกัดเย็น เอา เอาฝุ่นเอาฝุ่น ฝุ่นเปลือกส้มอ่ะอ่าฝุ่นเปลือกส้มใส่ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราจะใส่มากใส่น้อยปิดฝาทิ้งไว้อุณหภูมิห้องปิดฝาแบบนี้อ่าใส่เปลือกส้มแค่นี้ใส่น้ำมันแค่นี้แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยอย่างต่ำสองวันถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วเราก็มาเปิดออกกรองเอาแต่น้ำแบบนี้เราก็จะได้น้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็นแบบนี้นะคะอ่าโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวพามาทำน้ำมัน สกัดจากแครอทนะคะ เอฟ ซี ขอมาแล้ววันต่อไปจะพาทำน้ำมันสกัดจากผิวมะนาวค่ะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ